ใส่พริกขี้หนูสวนทุบๆหน่อยค่ะ แล้วก็ปลาใส่เลยค่ะ ใส่พุงไปเลยค่ะพุง ใบมะกรูดลงไปเลย แต่ว่าบ่มี ผักชี กับใบอะไรนะ ใบมะกรูดค่ะพี่น้องจ้า ทำอยู่ทำกินเนาะค่ะเนาะ
น้องพริก ขี้หนูสวน ทุบ บุบๆเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเราไปต้มกันเลยค่ะว่าจะอร่อยแค่ไหน
ท้ายใส่น้ำพริกเผาเด้อพี่น้องน้ำพริกเผาคั่วเองค่ะหัวหอมแดงกับ พริกแห้งกระเทียมนิดหน่อยค่ะ เราจะโขลกให้ ใส่มะเขือเทศน้ำเนาะค่ะเนาะใบมะกรูดลงไปเลย แต่ว่าบ่มี ผักชี กับใบอะไรนะ ปลาช่อน สีสันน่ากินแล้วค่ะ เห็นไหม เดือดแล้วจ้า ใส่เห็ดใส่เห็ดพี่น้องปลาสุกแล้วก็ ใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ ขาดหอมเป๋พี่น้องเอ้ย ชอบเจ้าค่ะเด้อ แล้วแต่คนชอบใส่มะเขือเทศด้วย ใบมะกรูดลงไปเลย แต่ว่าบ่มี ผักชี กับใบอะไรนะ ใส่พริกขี้หนูสวนทุบๆหน่อยค่ะ แล้วก็ปลาใส่เลยค่ะ ใส่พุงไปเลยค่ะพุง ต้มแบบไทยๆค่ะ ใส่ใบมีหอมเปรย์ ใส่ต้นหอมไปหน่อย มันมีอะไรก็ใส่มาค่ะเนาะ ชอบเจ้าค่ะเด้อ แล้วแต่คนชอบใส่มะเขือเทศด้วย ทอดเอ พริกแห้งกับหัวหอมเนาะค่ะเนาะทอดขัวหอมๆแล้วก็มาโขลก ไป เสร็จแล้วก็ไปรับประทานเลยจ้าพี่น้องขอบคุณขอบคุณนะคะเด้อ
ค่ะ มะเขือเทศ นี้เราก็ปิดฝาไว้หน่อยค่ะ
ให้หยาบๆบ่ต้องละเอียดได้แล้วค่ะเด้อ
น้ำพริกเผาเราทำเองค่ะ น้ำพริกเผา ไป
เสร็จแล้วก็ไปรับประทานเลยจ้าพี่น้องขอบคุณขอบคุณนะคะเด้อ
จะออกรสเปรี้ยวแต่ว่า เพิ่มมะขามเปียกสักหน่อย จะสีสันน่ากินแล้วค่ะ เห็นไหม ค่ะ มะเขือเทศ นี้เราก็ปิดฝาไว้หน่อยค่ะ สุด ปุ้งปุ้งพี่น้อง ไป
เสร็จแล้วก็ไปรับประทานเลยจ้าพี่น้องขอบคุณขอบคุณนะคะเด้อ ใส่น้ำพริกเผาเด้อพี่น้องน้ำพริกเผาคั่วเองค่ะหัวหอมแดงกับ พริกแห้งกระเทียมนิดหน่อยค่ะ เราจะโขลกให้
ละเอียด ต้มยำปลาช่อนใส่เห็ดนะคะนอกพริกเผาให้เห็ดเองนะคะเด้อ สุกแล้วค่ะลุกแล้วค่ะ ชอบเด้อค่ะเด้อ แล้วแต่คนชอบใส่มะเขือเทศด้วย ใส่พริกขี้หนูสวนทุบๆหน่อยค่ะ แล้วก็ปลาใส่เลยค่ะ ใส่พุงไปเลยค่ะพุง พุงพุงพี่น้อง ละเอียด ต้มยำปลาช่อนใส่เห็ดนะคะนอกพริกเผาให้เห็ดเองนะคะเด้อ สุกแล้วค่ะลุกแล้วค่ะ ใส่พริกขี้หนูสวนทุบๆหน่อยค่ะ แล้วก็ปลาใส่เลยค่ะ ใส่พุงไปเลยค่ะพุง พุงพุงพี่น้อง
ใบมะกรูดค่ะพี่น้องจ้า ทำอยู่ทำกินเนาะค่ะเนาะ
ใส่เห็ดใส่เห็ดพี่น้อง ต้มปลาช่อนใส่เห็ดใส่มะเขือเทศเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวไปต้มกันเลยค่ะมีขามีตะไคร้พี่
จะออกรสเปรี้ยวแต่ว่า เพิ่มมะขามเปียกสักหน่อย สีสันน่ากินแล้วค่ะ เห็นไหม สีสันน่ากินแล้วค่ะ เห็นไหม ใบมะกรูดค่ะพี่น้องจ้า ทำอยู่ทำกินเนาะค่ะเนาะค่ะจ้า มามามา อร่อยด้วยค่ะเด้ออร่อยจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์นี่จักหน่อย ชิ้นโตๆใหญ่ๆเลยค่ะเด้อ มีพุงด้วย อร่อยค่ะอร่อยค่ะเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะ จะออกรสเปรี้ยวแต่ว่า เพิ่มมะขามเปียกสักหน่อย สุด จะออกรสเปรี้ยวแต่ว่า เพิ่มมะขามเปียกสักหน่อย สุดละเอียด ต้มยำปลาช่อนใส่เห็ดนะคะนอกพริกเผาให้เห็ดเองนะคะเด้อ สุกแล้วค่ะลุกแล้วค่ะ ใบมะกรูดลงไปเลย แต่ว่าบ่มี ผักซี่ กับใบอะไรนะ ใบมะกรูดค่ะพี่น้องจ้า ทำอยู่ทำกินเนาะค่ะเนาะ จะออกรสเปรี้ยวแต่ว่า เพิ่มมะขามเปียกสักหน่อย จะ มัน ทอดเอ พริกแห้งกับหัวหอมเนาะค่ะเนาะทอดขัวหอมๆแล้วก็มาโขลก
สวัสดีจ้า มื้อนี้มาทำอยู่ทำกินคือเก่าค่ะ วันนี้ยายจะต้มปลาช่อน พี่น้องพริก ขี้หนูสวนทุบ บุบๆเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเราไปต้มกันเลยค่ะว่าจะอร่อยแค่ไหน น้องพริก ขี้หนูสวนทุบ บุบๆเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเราไปต้มกันเลยค่ะว่าจะอร่อยแค่ไหน
ก็มีหอมเปรย์ ใส่ต้นหอมไปหน่อย มันมีอะไรก็ใส่มาค่ะเนาะ ใบมะกรูดค่ะพี่น้องจ้า ทำอยู่ทำกินเนาะค่ะเนาะ ทอดเอ พริกแห้งกับหัวหอมเนาะค่ะเนาะทอดขัวหอมๆแล้วก็มาโขลกปลาช่อน ต้มแบบไทยๆค่ะ